สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นการนำเสนอตัวอย่างการเดินทางกับ รถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมครับ เขาจะเรียกกันว่าสายสีม่วงครับ นี่คือตัวอย่างการเดินทางครับ บันทึกวิดีโอจากสถานีเตาปูนเนี่ยจนถึงสถานี บางซ่อนครับสักครู่เดียวครับเนื่องจากผม ทำการบันทึกคลิปวิดีโอครับ จึงทำให้ ต้องเสนอเป็นตัวอย่างครับ ตัวอย่างการเดินทางเดี๋ยวผมจะเริ่มจากสถานี เตาปูนเนี่ยไปสิ้นสุดที่สถานีบางซ่อนครับ โดยที่สถานีบางซ่อนเนี่ย สามารถเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งผ่านทางรถไฟฟ้า ชานเมืองที่เขาเรียกว่าสายนครวิทย์หรือสายสีแดงอ่อน เนื่องจากอยู่สถานีต้นทางปลายทางครับ เวลาจะขึ้นขบวนรถเนี่ย ต้องให้ผู้โดยสารรายอื่นเนี่ย ออกไปก่อนครับ ก็คือให้ผู้โดยสารขาออกออกมาก่อน แล้วก็ ประตูจะปิดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบครับ จึงต้องรอสักครู่ครับ เมื่อไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย ท่านก็สามารถเข้าไปได้เลยครับ ในกรณีที่เป็นขาเข้า และในกรณีที่เป็นขาเข้าและขาออกกับสถานีต้นทางและปลายทาง รถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมหรือสายสีม่วงเนี่ย เปิดใช้งานและเปิดให้บริการเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ โดยมีการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของโครงการ แล้วก็มีบริษัท ทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนเป็นผู้ดำเนินกิจการและ ขออภัยนะครับ เป็นผู้เดินเส้นทางและให้บริการตามความในสัญญาสัมปทานกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย นะครับ ห้ามเข้าออกจากขบวนรถไฟฟ้าเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณหรือประตูรถไฟฟ้าจะปิด อันนี้เป็นการบันทึกให้เห็นเป็นตัวอย่างครับ จากสถานีเตาปูนจนถึงสถานีบางซ่อนครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวก็ผมลงจากสถานีลงสู่สถานีบางซ่อนเนี่ยจะทำการบันทึกคลิปวิดีโอให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง บันทึกคลิปวิดีโอให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ตัวอย่างสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงเป็นแบบไหน ก็ประตูรถก็ได้ปิดแล้วครับ นี่ครับห้ามพิงประตูครับ ระวังจาก อันตรายจากการที่ประตูหนีบ คลิปวิดีโอนี้ครับความยาวประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีอาจไม่เป็นไปตามที่ผมได้บอกครับ
สถานีต่อไป สถานีบางซ่อน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีแดงอ่อนได้ที่สถานีนี้
เพราะผมจะลองลงที่สถานีบางซ่อนครับ
Next station บางซ่อน Passengers can connect to the light red line
นี่คือห้องโดยสารครับที่จะมีราวตรงกลางจับแล้วก็มี
at this station.
ราวที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ด้านข้าง ใช้มือจับ หนึ่งขบวนนี่มีอยู่สามตู้รถโดยสาร ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มห้าม เอาวัตถุไวไฟเข้าสู่สถานีแล้วก็จะมีที่นั่ง ด้านข้างเนี่ยเป็นที่นั่งเอื้อเฟื้อครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีต่อไปประตูจะเปิดทางด้านขวา
ก็ขอไปนะครับ เอางี้ดีกว่าครับดูอยู่ด้าน
Your attention please.
อยู่ด้านข้างครับ
Doors will open on the right at the next station. Thank you.
ต้นทางเดี๋ยวจากสถานี คลองบางไผ่ครับไปสิ้นสุดที่สถานีราชบูรณะครับถ้าแล้วเสร็จทั้งโครงการครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย ส่วนต่อขยายตั้งแต่สถานีเตาปูนถึงสถานีราชบูรณะเนี่ยอยู่ในระหว่างการก่อสร้างครับจึงทำให้ รถรถไฟฟ้าสายสีม่วงในขณะนี้ สิ้นสุดที่สถานีเตาปูนไปก่อนครับตั้งแต่สถานีเตาปูนจนถึงสถานีจอมทองโดยประมาณเนี่ย
สถานีบางซ่อน บางซ่อน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
จะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นสถานีใต้ดิน
บางซ่อน Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
เดี๋ยวผมจะทำการลงจะลงสู่สถานี บางซ่อนครับอันนี้บันทึกเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างนะครับว่าสายสีม่วงเนี่ย มีหน้าตาลักษณะแบบไหนครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะเห็น
สถานีบางซ่อน
บางส่วนของตัวของผมนะครับ
บางซ่อน โปรดใช้ความระมัดระวัง
นี่ครับ ป้ายเนี่ยไม่รู้ตรงไหน ก็หาป้ายไม่เจอครับ ชานชาลาสองเนี่ยก็คือไปสถานีคลองบางไผ่ครับ ในเขตพื้นที่ของจังหวัด นนทบุรี อันนี้บันทึกวิดีโอที่เป็นขบวนรถนะครับ ต้องขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการบันทึกคลิปวิดีโอเนี่ยไม่ได้บันทึก หน้าตาผู้คนแล้วก็ไม่ได้บันทึกในสถานที่ที่เกี่ยวกับ กิจการด้านความมั่นคงแล้วก็ที่อยู่อาศัย ส่วนบุคคลที่เป็นลักษณะแบบคอนโดมิเนียมกับ แมนชั่นแล้วก็ สถานเอกอัครราชทูตหรือโรงพยาบาล เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาภายหลังครับนี่คือสถานีบางซ่อนครับรหัส พี พี สิบห้า ครับ สถานีแห่งนี้สามารถเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าชานเมืองสายนครวิถีครับสายสีแดงเข้มสายสีแดงอ่อนครับ จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จนถึงสถานีตลิ่งชันครับ นี่ครับที่เห็นอยู่ไกลๆนี่คือ สายสีม่วงครับ <coughs> ตรงนี้คือที่นั่งครับ มีที่นั่งเอื้อเฟื้อด้วยครับอยู่ทางด้านขวามือครับ นี่คือตราสัญลักษณ์ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคมดำเนินการด้านขนส่ง ก่อตั้งขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อแรกเริ่มคือองค์การรถไฟฟ้ามหานครครับ นี่ครับ ใช้ทางออกห้าครับ ด้านขวามือเนี่ยจะไปที่สถานีเตาปูนครับซึ่งเป็นสถานีปลายทางครับไปจนกว่า รถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยส่วนต่อขยายถึงราชบุรณะจะทำการให้บริการแล้วเสร็จ ต่อไปนะครับจะทำการก่อสร้างแล้วเสร็จครับ นี่ครับ การเดินทางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตอนนั้นคือด้านหลังของขบวนรถครับ เดี๋ยวจะถ่ายด้านหน้าให้ดูครับ เอาตามลักษณะการเดินทางครับ ก็พูดเดี๋ยวครับพอดี มีรู้สึกว่าเจออะไรครับนี่คือสถานี รถไฟฟ้าสถานีบางซ่อนครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ในตอนต่อๆไปเนี่ยผู้เผยแพร่จะนำเสนอ ตัวอย่างการเดินทางของรถไฟฟ้าชานเมือง ที่เขาเรียกว่ารถไฟฟ้าสายนครวิถีหรือสายสีแดงอ่อนครับตั้งแต่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สิ้นสุดที่สถานีตลิ่งชัน อันนี้ครับอันนี้เป็นเก็บตกครับนี่คืออาคาร สาขาเรืออาคารสมาคมของธนาคารเพื่อการเกษตรและสังคมครับ นี่คือบรรดาตึก อาคารสูงๆครับ ในบริเวณเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครแล้วก็มีเส้นทาง สะพานเส้นทางทางด่วนแล้วก็ทางรถไฟฟ้าครับ อาคารที่ท่านได้เห็นเนี่ยมีตัวอย่างก็อย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็ บริษัท เอส ซี บี จำกัดมหาชนครับ เกี่ยวข้องกับธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ จะมีกระทรวงพลังงานครับแล้วก็บริษัทปตทจำกัดมหาชนอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ ด้านขวามือก็มีครับ ก็จนกว่าขบวน ต่อไปของสายสีม่วงในส่วนที่กับผมเนี่ยเดินทางไปที่ คลองบางไผ่ในชานชาลาที่สองเนี่ยจะ เข้าสู่สถานีก่อนครับหรือไม่ก็ฟังเตาปูนเนี่ยมาถึงก่อน ขบวนไหนมาถึงก่อนเนี่ย ก็ทำการบันทึก คลิปวิดีโอไว้ครับเพื่อให้ดูว่า หน้าตาเนี่ย หน้าตาของด้านหน้าของขบวนรถเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหน โดยปกติแล้วเนี่ยสถานีรถไฟฟ้าของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ยปกติเขาจะไม่ให้บันทึก ภาพนิ่งหรือภาพ ภาพเคลื่อนไหวเอาไว้ครับ และนี่ขออนุญาตนะครับต้องขออภัยมาในโอกาสนี้แล้วก็ อาคารแห่งนี้ครับที่เป็นสี น้ำเงินออกน้ำเงินหน่อยนั่นคืออาคารสำนักงานใหญ่ของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เส้นทางครับนี่คือ ต้นทางในสถานีเตาปูนครับ ตั้งแต่สถานีบางระหว่างสถานีบางซ่อนกับสถานีวงสว่างเนี่ย เป็นสถานีที่ คงจะต้องมีการแบ่งเขตกันระหว่างกรุงเทพมหานครกับ จังหวัดนนทบุรีครับจังหวัดนนทบุรีเนี่ยน่าจะนับจากสถานีแยกติวานนท์ไปจนถึงสถานีคลองบางไผ่ พอผมใจดูหน้าจอครับนี่คือหน้าจอ การเตรียมความพร้อมในการ ขบวนรถเข้าสู่สถานีครับนี่ครับ ด้านขวามือเนี่ยเป็นเวลาปัจจุบันครับแล้วก็ ขบวนรถเนี่ย ไปปลายทางสถานีแล้วแล้วก็เวลามาถึงในกี่นาทีครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น เวลาปัจจุบัน นี่คือทางออกครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าถ้าขบวนรถ เที่ยวไหนเนี่ยได้เดินทางมาก่อนเนี่ย ผู้เผยแพร่จะทำการบันทึกให้ดูด้านหน้าของขบวนรถครับ มีข้อควรระวังหลากหลายมากครับ ซึ่งผู้เผยแพร่ขออนุญาต ไม่ต้องอธิบายนะครับ สถานีคลองบางไผ่เนี่ยจังหวัดนนทบุรีครับใช้ทางด้านซ้ายมือนี่ครับแล้วก็สถานีเตาปูนเนี่ยกับสถานีราชบูรณะครับใช้ทางด้านนี้ครับ ก็ก็ หัวขบวนรถครับของเที่ยวที่ไปสถานีคลองบางไผ่ครับ <coughs> วันและเวลาที่บันทึกคือเวลา สิบสองนาฬิกาวัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับได้บันทึกไว้ครับ อันนี้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ พอดีเนื่องจาก เดี๋ยวผมแถมให้อีกสัก อีกหนึ่งตัวอย่างครับว่าเป็นแบบไหน ก็ นำเสนอให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ สถานีบางซ่อนเนี่ยไปที่สถานีของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยใช้ทางออกห้าครับ นี่คือลิฟต์ ไปยังชั้น ห้องจำหน่ายบัตรโดยสาร อันนี้ เดี๋ยวจะให้ดู หัวขบวน รถไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็สายสีม่วงเนี่ย ก็คงจะต้อง จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ และในตอนหน้าเนี่ย หรือตอนต่อๆไปเนี่ยจะนำเสนอสายใดเดี๋ยวโปรดติดตามรับชมให้ได้ในโอกาสต่อไปแล้วก็ ในส่วนของรถไฟฟ้า สายนครวิถีเนี่ยหรือสายสีแดงอ่อนเนี่ย จะนำเสนอในโอกาสต่อไปนี่ครับนี่คือ นะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นี่คือขบวนรถสีแดงสายสีแดงของ ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็ดูสภาพ สภาพต่างๆในกรุงเทพมหานครไว้เป็นตัวอย่างนิดหนึ่งครับก่อนที่ จะบันทึก หัวขบวนว่าเป็นแบบไหนก่อนที่คลิปวิดีโอในตอนเนี้ย จะต้อง จบลงแต่เพียงเท่านี้ จะมีอาคารอยู่หลังหนึ่งครับ อาคารอยู่แห่งหนึ่งเนี่ยจะมีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีนี่คือ อาคารศาลาว่าการกรุงเทพมหานครของดินแดง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในปัจจุบันเนี่ย แห่งจริงๆเนี่ยจะอยู่ถนนดินสอครับเขตพระนคร อันนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ดูหัวขบวนของสายสีม่วงครับ ว่ามีหน้าตาเป็นแบบไหน ขออนุญาตถ่ายส่วนนะครับ นี่ครับ หน้าตาของสายสีม่วงเนี่ย หัวขบวนจะเป็นแบบนี้ครับ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ครับการบันทึกคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้อง ดำเนินการด้วยความระมัดระวังครับ นี่ครับ สายสีม่วงครับ ตัวอย่างของสายสีม่วงครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากครับโปรดติดตามรับชมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ